ช่วยกันร้องตามยิ้มมีความสุขกันก็ happy คุณ happy ผมก็ happy ครับผม นะฮะ อากาศวันนี้ตั้งแต่เช้านี้ฝนตกป่ะครับ ช่วงนี้มีใครน้ำท่วมไหมที่บ้าน จริงเหรอ ออกมาได้ไงอ่ะพายเรือ ว่ายน้ำ มีชุดกี่ชุดเนี่ย2 ชุดโอ้โหชุดหนึ่งเอาไว้ว่ายออกมา แล้วชุดหนึ่งว่ายกลับ คลาสสิกมาก ก็ใครที่ ใกล้คือน้ำเริ่มเอ่อขึ้นมาก็อยากให้ทุกคนได้ระวังด้วยนะครับผมก็เป็นห่วงเรื่อง ของที่อยู่อาศัยด้วยละกันแล้วก็ใครที่ ออกไปไหนทำงานต่างๆก็อย่าลืมพกร่มด้วยนะครับเดี๋ยวฝนตกเปียกฝนแล้วจะไม่สบายกันนะครับผม แล้วก็มาถึงเพลงนี้ครับเพลงนี้เป็นเพลงใหม่ล่าสุดของกันเลยครับผม วันนี้ ผมเอามาร้องที่นี่ที่แรกแบบว่ามีดนตรีนะครับสดๆครั้งแรกเลยแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ฟังกับเพลงนี้ฮะเป็นเพลงที่เนื้อหาเกี่ยวกับความรักที่เราเจอคนที่ใช่นะครับแล้วก็อยากจะดูแลเขาดีสุดเหมือนกับทุกคนเจอคนตัวเองรักนะครับแล้วก็อยากจะปกป้องเขาดีสุดนะครับเพลงนี้ครับอยู่เพื่อรักครับ จากชีวิต ที่อยู่ลำพังไม่มีจุดหมายมีหัวใจ เพื่ออยู่ประคองร่างกายเท่านั้น เพิ่งได้รู้เมื่อเราได้มาพบ ได้รักกัน หัวใจฉันอยู่มาเพื่อวันนี้ อยู่มาเพื่อรักแต่เธออยู่อย่างเดียวได้เพื่อมาพบเจอรักแท้จริง ในหัวใจ ที่เธอมีให้กันกี่พายุร้ายก็ขออยู่ดูแลเธอชั่วนิรันดร์และรักเพียงเธอเท่านั้นคนเดียว ไม่เปลี่ยนแปลง จากที่ฝน ที่ทำให้คนหัวใจสั่นไหว ก็ไม่อาจ สั่นคลอนความรักข้างในใจฉัน ลมพายุที่กระทบจิตใจ มันเนิ่นนานเธอเป็นคนหยุดมันในวันนี้ อยู่มาเพื่อรักแต่เธออยู่อย่างเดียวได้เพื่อมาพบเจอรักแท้จริง ในหัว ใจ ที่เธอมีให้กัน ที่พายุร้ายก็ขอ อยู่ดูแลเธอ ชั่วนิรันดร์รักเพียงเธอเท่านั้นคนเดียว ไม่เปลี่ยนแปลง ตราบที่ฟ้าและดาวยังคงไม่หายไป ความรักของฉันที่ยังหายใจอยู่กับเธอ อยู่เสมอ อยู่มาเพื่อรักแต่เธอ อยู่อย่างเดียวดายเพื่อมาพบเธอรักแท้จริง ในหัวใจ ที่เธอมีให้กัน กี่พายุร้ายก็ขอ อยู่ดูแลเธอชั่วนิรันดร์รักเพียงเธอเท่านั้นคนเดียว ไม่เปลี่ยนแปลง ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับผม เอาละอยู่คนเดียวมานานละ และลำดับต่อไป ขอเชิญทุกท่านพบกับ นักร้อง หน้ามัน ต้องลงสระอีดิสระอีฮะ แถมเป็นฮิต ริท เดอะสตาร์ โอ้ตบหัวเลย
เป็นนักร้องเป็นตลกเนี่ย เปิดตัวซะช้าอีกนิดเดียวจะโดดไปเรือลำข้างๆแล้ว
ไปดิ
อ้าว ห่วงกันบ้าง
สงบสุขเลย
น้ำมันเชี่ยว
อ๋อน้ำมันเชี่ยว
นี่โดดไปคอลอยนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
สูงไง
เรียนหมอคิดได้แค่นี้เหรอเนี่ย
เมื่อกี้
พอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะบอกอะไรบางอย่างนะครับ
โทษนะกูคิดเอง หมอไม่ได้คิดกับกู
ไม่เกี่ยว อันนี้จะบอกอะไรบางอย่างนะครับผมก็จริงๆแล้ว
นี่มันเซจังวะ
ผมอยาก ไปสวดมนต์กับทุกคนมากแต่ติดอยู่อย่างหนึ่งคือว่ามีคนแบบขี้เมาเรือครับผม เมาเรือแบบว่าเฮ้ยกันไม่ต้องไปหรอก ใช่ปะ
ใครเมาเลยไม่ได้เมาเลย
โอ้โหเมื่อกี้กินข้าวอยู่
ไม่ได้เมา
ใช่เปล่า
ไม่ได้เมา จริงๆเอออ้าวไม่ได้
โอ้โหอยากให้ไปดูข้าวที่ริทกินมากครับ คือได้กินแล้วเหรอ
กินแล้ว
อืมกินอิ่มใช่ไหม
อืม ใช่
ครับ
เมื่อกี้ตอนรอที่ไหนรอในห้องเหรอ
รอในห้องครับ
ไม่ได้ยืนตากแดดรอใช่ป่ะ
แล้วแต่มึงคิดลิศ ในเมื่อคุณอยากลงกับผมผมก็อยากลงกับคุณได้ ผมอยู่ในห้อง ไอเนี้ยสีผิวผมตั้งแต่ธรรมชาติแล้ว
เออ
เออ เฮ้ยเมื่อกี้ยืนรอ
ยืนรอ
นึกว่าแบกอะไรอยู่ เห็นมันต่ำลงต่ำลง
ทำไมอ่ะ แม้ไม่ต่างกันหรอก
โอ้โห ร้องเพลงไหม
เหรอ เขาให้เรามาร้องเพลงเหรอ
คือ วันนี้ผู้ใหญ่เยอะ ต่อไปเราจะพูดจาแบบว่าคำแบบสุภาพกัน
อะไรนะ
คุณฤทธิ์ครับ คุณอยากร้องเพลงกับผมหรือยังครับ
คุณ ไม่ว่ะ เฮ้ย เอาไหม
เอาไหม
ฟัง
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
พูดตรงเลยนะเห็นแบบอื่นๆไหมเนี่ยเห็นแบบ
รู้แล้ว
รู้สึกสมองช้าไหม
ก็บอกแล้วว่ารู้บอกแล้วว่าฤทธิ์เป็นคนแพ้อะไรง่ายๆครับผม
ใช่
โดยเฉพาะยิ่งแพ้ เฮ้ยกูแล้วเนี่ยเดี๋ยวโดยเฉพาะยิ่งแพ้ โอ้ คิดได้แล้วโทรบอกด้วย
มึนอยู่รอนานค่อยรอข้างในห้องเกือบหลับแล้วนิดเดียวเนี่ย
เมาเหรอ
เนี่ยเซด้วยเนี่ย นี่ยืนไม่ตรงกันเนี่ย มันเป็นระบบกันคือเป็นระบบ vestibular system ของคนเราเว้ย คือที่ inner ear ของเราเนี่ยหูของเราจะมี3ชั้นใช่ป่ะ เออ inner ear เป็นส่วนรับความรู้สึกเว้ยการอาจจะไม่เข้าใจหรอกเพราะการเรียนมาน้อย ทำหน้างงทำหน้างงเอองงจริงนะดี
เฮ้ย
กูเซจริงด้วย
เอาร้องเพลงเถอะ
เออร้องเพลงอะไร
นะ เพลงที่
เออ
พูดเพราะๆหน่อยพูดเพราะๆหน่อย
ครับ
ครับ มีเพลงมาฝากนะครับเป็นเพลงที่เราสองคนแบบว่า
ครับฝากได้ดอกเบี้ยไหมครับ
คนละสายเลยวะไม่บอกเมาเรือ
เมาคนนี้ครับที่เมาเนี่ยครับ ครับ
ร้องเพลง
ร้องเพลงครับ
เพลงนี้
ตอนกูร้องกูต้องครับได้ไหมครับ
ไม่ต้องครับไม่ต้อง
ไม่ต้องใช่ไหมครับ
เอาปกติเอาปกติเอาที่มนุษย์เป็น
ครับ อย่างเงี้ยมนุษย์นะครับ เอายังครับ
อ่ะ
ส่งเลยครับการอยากร้องตอนนี้การส่งเลยครับ
พอ เพลงนี้มอบให้กับทุกคนนะครับที่มีความรู้สึกแบบว่า รัก แรกพบ
ทำไมไม่ตา
แปลกแต่จริง
เฮ้ยอย่าเพี้ยนดิ ยัง
นี่ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กระทันหันไป
ไป
แต่จะบอกมึงมาร้องเองมา
คนเดียวที่ฉันรอแปลกแต่จริง
เนี่ยจริงเห็นไหมจริง จริง จำเนื้อไม่ได้เลย
เนื้อจำไม่ได้ด้วย บอกกับฉันว่าเธอเอ้าไม่ผิด เปลี่ยนคนที่คอยปิดทั้งใจ ให้รักเธอง่ายได้บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร
เป็น step
ยังไงก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไง
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สน
ว่ามัน
จะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็
ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดแค่ได้รัก
รู้ไม่เป็นไร
เพราะทำให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ
ขอโทษแทนคนเมาเรือด้วยครับผม
No no
ขอโทษแทนคนดำด้วยนะครับ
แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน อาจเป็นเพราะฟ้าข้างบนหรือใคร ส่งเธอลงมาเปิดหัวใจ ให้รัก
พี่แบงค์วงแคลช
บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอทั้งที่ยังไม่รู้ส่งมาทำไมเนี่ยชื่ออะไร
ริท
ในกี่ แม้ฉันไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไง
พร้อมกัน
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สน
ว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้
เป็นครั้งแรกที่มันรักใคร
ไปโดยไม่ต้องคิด ไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิด เธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจ แดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ
เดี๋ยวว่าแต่ให้ร้องถูกเพลงถูกเนื้อเลยเดินให้ตรงยังยากตอนเนี้ย พี่ครับจอดให้ร้องเพลงนี้ก่อนได้ไหมครับ
เป็นครั้งแรกที่มันรัก ไปโดยไม่ต้องคิด
โอเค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 
แค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด ไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิด
ไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ เดี๋ยว ตอนจบทำท่านี้ทำไม ทำทำไม
ให้มีสมดุลร่างกาย
อ๋อ วิธียืนจะบอกวิธียืนเวลาที่มันโคลงเคง
ครับ
วิธีอ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋อนี่ทำ
เลือกให้ เลือกให้ตามสัดส่วน โอเคแต่ว่าสีได้อยู่ครับไม่เข้มมากขอบคุณครับ
จริง
น่ารักว่ะอยากได้ดิ กดตรงไหนครับ
เอาให้กดตรงพุง
นิด
ฮะ เอาก็นี่เขาให้กดตรงพุง
อย่าให้ด่า
ผิดใช่ไหม
ครับฝากด้วยครับพี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้กดตรงไหนฮะ ไม่ต้องกดนะ
อันนี้เอาไว้เก็บ
ไว้เก็บครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับโอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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 
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเหมือนกัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ จะบอกวิธียืน
วิธียืน
จะมีหลักการหนึ่งหลักการ
อันนี้เป็นหลักของแพทย์ไหม
เป็นหลักการเลย
โอ้หลักการเลย
ชื่อหลักการว่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
หลักการขอบคุณครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ขอบคุณก่อน
อ๋อ
Center of Mass
อ๋อ Center of Mass
Yes วิธีการยืน ทางขาออก ทางขาออกคือจะเป็นการเพิ่มสมดุลร่างกายของเรา
ครับ
แล้วบอกให้ถ่างจะหุบเขาทำไมล่ะ ทางขา แล้วคราวนี้ center of mass ของคนเราลองทายซิอยู่ตรงไหน center of mass คือตอนนี้พอเราถ่าง
นี่ไหม
ฮะ
ยื่นไหมแหลมๆไหม
ยื่นได้แต่อาจจะไม่แหลม
อ๋อ
แต่ของกันแหลมไหมไม่รู้
ลิด
ฮะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เรารู้นะนาย
เฮ้ยไม่เอา จมูก
อ๋อแหลม
ใช่ไหมถามว่าใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่โอ้ตอนแรกคิดว่าจมูกตั้งแต่แรกเลยนะที่จมูก
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ ที่ไหนอะเอ้า
เดี๋ยวโทษนะมึงซื่อหรือมึงโง่อะ
<laughs> ลินครับ
ครับ
ผมไม่ได้มายืนให้คุณด่าอย่างเดียวนะครับ
คุณแล้วคุณจะทำอะไรครับ
ไม่ทำอะไรครับผมให้เกียรติคุณครับผม
คุณรู้ไหมครับผมกดดันมากเลย แฟนข่าวคุณไล่ผมนะตอนท้ายนะ
ว่า ไล่ว่า
บอกว่าเนี่ยเหลืออีกเพลงหนึ่งแล้วเรือมันก็วนกลับแล้วกลัวกันจะไม่มีเวลาร้องเอ๊ ดูดิ ของเรามีทางของเขาอย่างนี้บ้างไหมฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เมื่อกี้แฟนคลับทำงี้จริงเหรอ
จริงๆ จริงๆดู คุณอะไร ขอสรรพนาม
คุณพี่ เอาใหม่
คุณพี่คนนี้ดูคุณพี่คุณ
เรียกใหม่
ดูคุณ
ทวด
โทษครับ ตบเลย
เออ โอ้
ดูคุณพี่คนนี้
อ่ะ
สัมภาษณ์เราก็อุตส่าห์สัมภาษณ์ถามว่าวันนี้ไปมากี่วัดตอบ3 วัด เนี่ยคิดดู ดูดิ มันยุติธรรมไหมอ่ะ3 วัดเงี้ย อ่ะลองถามดูอ่ะลองถามดูความแตกต่าง
วันนี้พี่มากี่วัดครับ
นั่นไง นั่นไง
นึกว่าสัมภาษณ์นางสาวไทยอยู่ โอ้ อ่อนละถวย อ่อนละถวย
อีกนิดเดียวจะให้ยืนชุดราตรีกับส้นสูงไปเดินแล้ว
สองมาตรฐาน
สองมาตรฐานมากจริง
ครับผมลิศแหม
เนี่ย
อยากให้แกไปถามแฟนคลับลิศบ้างเถอะ
อะไรแฟนคลับที่ทำอะไรกัน
ก็คงไม่ต่างหรอก เอาปะล่ะ เอาใครเอาใครเอาใคร
เดี๋ยวแล้วมึงจะไปเอาอะไรใคร ฮะจะไปไหน อะไร
ขอพูดคำหนึ่งนะ มึงกับกูเลิกคบกันไหม
ได้เลย อ่ะเอาเลย
ถามพี่เขา วันนี้ไปมากี่วัดครับ
เขาพูดเพราะด้วยทุกคน
ลิศถามไหมถามไหม
ถามใหม่นะ
ถามไหม
โทษนะขอเมาส์หน่อยนะแค่ดูหน้าไม่กล้าเข้าไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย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 
ดูว่าแบบ
ลิศ
อะไร
บางทีเนี่ยอย่ามองที่แค่ภายนอก แต่ข้างในเนี่ย สวยมากนะรู้ไหม อ่ะเต้นดีกว่าอยากเต้นแล้วอยากเต้นแล้ว
เต้นเต้นอะไร
เมื่อกี้นี้ยังเต้นเลย
เมื่อกี้ยังบอกว่าเดินเฉยๆยังไม่ตรงเลย เดี๋ยว ตอนเด็กๆพ่อสอนเรียนลีลาศเหรอ
ครับผมใช่ครับ
ครับ ท่านเราพูดไม่พอกันเลยอ่ะแบบจริงๆอ่ะเราคุยกันพอไหม
ขอโทษทุกคนนะครับขอโทษทุกคนที่เรา
เราพูดจริงเราพูดแบบเราติดนิสัยความเป็นเพื่อนกัน
แต่ว่า ครับ
จริง
แต่ว่าจริงๆไม่ควรจะออกมาเผยแพร่ให้ทุกคนได้รู้ว่าความเป็นเพื่อนของเรามันเป็นยังไงฮะ
ใช่ ใช่
มันหยาบโลนมากจริงๆครับผม
มัน หยาบอะไรนะ
หยาบโลน
หยาบโลนคืออะไรวะ เดี๋ยวคุณรู้จักโลนไหมเนี่ย ผมเรียนแพทย์อะผมรู้ดีนะเนี่ย มันเป็น sexual transmission disease เลยนะ
ช่างมันเถอะครับ ก็ผมเคยได้ยินเขาพูดมาผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรผมก็เลยพูดตามเข้าไปมันหยาบโลนอะไรผมก็พูดไปช่างมันเถอะช่างหยาบโลนมันเถอะ
อีกนิดเดียวจะบอกวิธีการรักษาแล้วเนี่ย
เอาเดี๋ยวก่อนขอโทษเขาก่อน
ครับขอโทษนะฮะ
นะครับ ดราม่าทำไม ไม่เอาเต้นดีกว่าเต้นดีกว่า
ไม่ได้ด่าไม่ได้รู้สึกผิดเลย ก็ทำพอเป็นพิธีไปงั้นแหละ
เอ๊ะทำจัดดีป่ะข้างหน้าผมไม่มากับลิศนะ
พี่ถ้าพี่จะตัดข้างหน้าพี่จะบนบกนะ หรือไม่ก็พี่ก็จอดเรือให้ร้องเพลงก่อนพี่ค่อยเดินเรือต่อ
เต้นดีกว่าเต้นดีกว่า
ฮะ
อยากเต้นละ
ได้ เอาดิ อยากเต้นก็เต้นดิไม่ได้ห้ามเต้นไปดิ
เต้นเป็นเพื่อนหน่อย
ฮะ
เต้นเพื่อนหน่อย
จริงเหรอเต้นดิ
ขอ music นะครับ
เห็นใครๆก็บอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจเห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยติดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัว
ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตา
โอเค
ผมตั้งใจว่าจะไม่ไปไหน If you wanna be my baby If you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหน
คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา
ก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ผมนั้นเจอมาบ่อยยังเอามาพบแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยยังตกหลุมรักคนใจรักเหมือนว่ามีคำสาปให้โดนแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนว่าโดนจนผิดที่ยังไม่ไหวอยากมีไว้
ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา
โอ้
วันที่เราได้นั่งมองตา
โอ้โอ้
ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า
อยากลองอีกสักครั้ง
If you wanna be my baby and if you wanna be my girl
ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณที่นั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง เอาไหนใครน่ารักขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อย น่ารักมาก
โยกตามมาได้
โอ้โอ้แต่ในวันที่คุณเดินเข้ามา
วันที่เราได้นั่งมองตา
ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาเป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ชอบทำอะไรอย่างนี้ โอ้โหนี่เดี๋ยวตั้งแต่เดิมแล้วสะกิดละ
ไม่ได้สะกิดเลย
โอ้โห
แหม รู้เลยว่ามันถ้าจบใกล้ๆกันรู้เลยว่าหน้าต้องมา
จูบเลยจูบเลย
จูบเลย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 
พี่ท้าผมใช่ไหมครับ
เออ
เอ๊ะ
พี่เอางี้ดีกว่า
อ่า
เราอยู่สองคนมานานแล้วเราแบบคุยกันเองมากไป
ถูกต้อง
ขอเชิญพี่อันกับพี่อ๋องด้วยครับ
เย้
โอ้โห
โอ้วันนี้รู้สึกแปลกว่ะศิลปินเชิญว่ะ เออจริงๆต้องไป
ใคร
จริงพี่
รู้สึกอยู่ดีก็สลับบทบาท
ไปดูเอทามเอ้ยไม่ใช่ดีเจออนเซปะทะเดอะสตาร์บ้าง
อะไร ดีเจออนเต
ร้องเพลง
ก็จริงๆก็ทั้งฮอที่ไปดูก็แฟนคลับทั้งนั้นนั่นแหละ
ร้องเพลงเพราะมาก
โอ้ ขอบคุณคร
นะครับผัม
บขอบคุณครับ
ต้อง
จริงๆส่วนคนนี้ครับผม
อะไรนะครับ
ศิลปินที่ผมประทับใจมาตั้งแต่เด็กนะครับผมเคยฟังไหมฮะ
เดี๋ยวกัน
ใช้คำว่า
พี่ไม่โอเคกับคำว่าตั้งแต่เด็ก แกไปยืนในที่ของแกเลยไป
เออพูด
เจอบ่อยๆ
เห็นปะล่ะเพลงเราดัง
เดี๋ยวนะเพลงใครวะ
พี่ชอตครับน้องแกล้งอ่ะ
นิด
ไม่จริงๆแล้วจริงพี่ชอตถามก่อนว่าเพลงใครลิศเลยถามให้
พี่จอดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ
เห็นไหมดูสิพี่ชอตยังหน้างงอยู่เลย
ไม่ใช่เพลงนี้โห
การไหว้พระของผมวันนี้ไม่เกิดประโยชน์ใดๆล้อเล่นเอาล่ะวันนี้สนุกสนานมากๆเลยครับวันนี้มีผลงานอะไรอยากจะฝากกันบ้างรู้ใช่ไหมว่าใกล้ไล่แล้วรู้ใช่ไหม
ครับ รู้จัก ไม่รู้เลยอ่ะพี่
ล้อเล่น
ฮะ
ยัง
มีผลงานอะไรบ้างตอนนี้ครับ
ตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่กับชินมะลินะครับผมที่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาให้มันได้เรื่องได้ราวซิเร็วไปเร็วซิ
ว งมะลิเนี่ยผมติดตามผลงานเพลงมาตั้งแต่ประถม คุณครูพาร้องเลยลามาลิลา หลับตอนเป็นมาลิสาพอแตกใบอ่อนเป็นมาลิลา
เดี๋ยว คนละมะลิกัน
รอ
ครับคนละมะลิ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
เข้าใจว่าคุณครูสอนมา
พี่อ่านไม่มีสิทธิ์เงียบ พี่ควรจะต้องช่วยเหลืออะไรผมบ้างไง
เปล่าฉันคิดว่าฉันควรจะดูแลตัวเองในจุดนี้ ถ้าฉันแทรกแซงเมื่อไหร่แล้วประเด็นมันเปลี่ยนมาที่ฉันฉันจะซวยหนักมากเลยจริงๆ
พี่อ่านเป็นพิธีกรคู่ที่ยืนเงียบๆปล่อยให้เพื่อนตายแล้วก็ ไง
คือฉันบอกว่าขอล่องหนไปชั่วคราวไม่ต้องปรึกษาอะไรเพื่อที่จะมากัดฉันเข้าใจไหม
เออ
เรารักเพื่อนการถามว่าอะไรรู้ป่ะพี่อ่านร้องเพลงเลยนะ
การ ในเมื่อการถาม
ผมไม่บอกคุณหรอกผมรักเพื่อนผม
โอ้โห พี่อยากร้องเพลงพี่อยากร้องเพลงอะไรครับ พี่อยากร้องเพลงอะไรจำได้ไหม
ไม่แต่การที่แกถามอย่างเงี้ยพี่อ่านเจ็บกว่าอีกนะ
ขอบใจ
พี่นัน
ขอบใจ
ผมชอบพี่มาก
ไม่เป็นไรครับขอบคุณมาก
การเดี๋ยวก่อนจะไปชอบเขามึงจำเพลงเขาให้ได้ก่อน
มึงควรช่วยกู
คือจริงๆทั้งสองคนควรไปวัดกัลยาณมิตรด้วยเหมือน
ครับ
จริงจริงจริง
กัน ในจุดนี้
จริงจริงนะอ่ะ
ฮะ
อ่ะมาฝากผลงานซึ่งจริงๆแล้วคิดว่า
ฝากผลงาน
อ๋อฝากผลงาน
ข้างล่างนี้เขาน่าจะรู้กันเป็นอย่างดีใช่ไหม
จริง
จริง
เน้นย้ำกันอีกสักทีไงแหม
ครับ ครับผม
ๆกันฝากไปเลยฝากไปเลย
เอาฝาก
ไม่ได้พูดอะไร
ได้ครับก็ฝากผลงานนะครับตอนนี้ก็
ครับ
ซิงเกิลใหม่ครับผมกับเพลงอยู่เพื่อรักนะครับผมดอกจัน123รหัส2310หรือว่า iTunes ก็ได้
ดาวน์โหลดหรือยัง
แล้วก็ DVD คอนเสิร์ตครับสี่โพธิ์ดำครับผมตอนนี้จะออกแล้ว
โอ้
ไปซื้อกันได้เลย
ฮะ
นะครับแล้วก็มีละครซิทคอมครับลูกพี่ลูกน้องทุกวันเสาร์6
ครับ
โมงเย็นทางช่อง 9ครับผม
เอาอีกฝากอีกฝากอีกหมดยัง
แล้วก็ฝากเพื่อนด้วยครับผม ผู้ชายคนนี้นะครับผมถึงแม้ว่าเขาจะจากเราไปนานแล้ว
ยัง ไม่ตาย
การ
ยังมีชีวิต
ขึ้นมีชีวิตและยืนอยู่ตรงนี้เลย
ไปเรียน
เออ
แต่เขาก็ยังวนเวียนมาหาเราอยู่ทุกอาทิตย์ครับผม ขอฝากทุกคนครับริทครับผม
ไม่ใช่ เราเรียนหนังสือเราก็ต้องมีทุนการศึกษาถูกไหมครับ
เออ
นี่คือการกลับมาหาทุนล้วนๆเลย
ใช่ค่าเทอมแบบนี่ก็แบบต้องหาค่าเทอมไปเพื่อเรียน
ไม่ถ้าแกจะกลับมาทีขนาดนี้ตอนแกลาแกไม่ต้องเล่นใหญ่ขนาดนั้น คือตอนนั้นน่ะตอน MV อ่ะพี่ดูแล้วพี่ร้องไห้เลยนะคือแบบ ลิศจะต้องหายไปนานมากอ่ะปรากฏแป๊บนึง เอาเขาไปเรียนเหรอวะ
ไม่ใช่
ยังคุยกับดาด้าอยู่เลยอ่ะ
แค่ MV ครับ
เออ
คอนเสิร์ตอำลา
ใช่ปะ
นี่ทุนการศึกษามาจ้า
ขอบคุณครับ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 
มา
ครับผมครับไม่เป็นไรริทไม่เป็นไร
อุ้ยแค่แกล้งเล่นนะนี่ไม่ได้กล่าวจริง
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
นะฮะ